เนี่ยที่ฉันซื้อมันนะฉันไปโพสต์อัมรินทร์ โพสต์ลง YouTube บอกว่าฉันเลวฉันซื้อของชอบขอตังค์คืนก็มึงดูสิเนี่ย กูซื้อบะหมี่สำเร็จรูปมาเนี่ยแล้วมันเละอย่างเงี้ยทั้งถุงอะ แล้วกูจะกินยังไงมึงแหกตาดูเนี่ย เนี่ยดูเดี๋ยวเละทั้งถุงเดี๋ยวจะเทให้ดู มึงจะได้เข้าใจไงมาอุ้ยเนี่ยจู้จี้จุกจิกของเงินคืนนะเป็นอย่างนี้มึงคืนไหมล่ะ มึงคืนไหมกูถามมึงเนี่ย อ่ะเทให้ดูเลยเนี่ยดูสิเนี่ยเละหมดเลยเนี่ยแล้วจะกินยังไง เนี่ยมึงแหกตาดูเนี่ย วิคุยหล่นมาหกเต็มบ้านโอ้มตาย กูต้องมานั่งกวาดถึงเนี่ยหกเต็มบ้านเนี่ยไอสัตว์ เครียดเลยเนี่ย อ่ะ แหกตาดูอีสัตว์มึงแหกตาดูก่อนที่มึงจะเอากูไปโพสให้คนมาด่ากูเนี่ย มึงดูสิเนี่ยเส้นมันเละอย่างเงี้ยแล้วจะแดกยังไง มึงแหกตาดูเนี่ย กูก็ไม่รับของแต่กูจ่ายเงินมันไปแล้วกูก็ต้องทวงเงินคืนแต่เป็นมึงมึงทวงไหมล่ะ มันลงโพสต์มันบอกไวๆบะหมี่เปื่อยไวๆไม่มีเครื่องปรุง แล้วมึงดูถุงที่มันใส่มาไม่มียี่ห้อยี่อะไรเลย วันที่ผลิตวันที่หมดอายุยี่ห้ออะไรไม่มีเลยแล้วเป็นเละๆแบบนี้ เป็นมึงมึงเอาคืนหรือเปล่า ตั้ง111 บาท111 บาทกูไปซื้อเซเว่นแบบซองที่มีเครื่องปรุง อ่ะตีเป็นซองละ8 บาทก็ได้ กูได้แล้วกี่ซองอ่ะ10 ซอง80 15 ซอง ได้15 ซองแล้วแต่ไอ้ที่ได้บะหมี่เละๆมันเนี่ยอ่ะแหกตาดูแดกไม่ได้แดกได้ไหมล่ะ แหกตาดูว่าแดกได้ไหมอ่ะ แหกตาดูเลยก่อนที่มันจะเอากูไปโพสให้คนเข้ามาด่ากูอ่ะอีสัตว์ อันนี้เป็นแบบ ต้มยำ วันนั้นน่ะเราไปกินที่เราไปนั่นไงเขากระโดงใช่ไหมแล้วก็ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็เลยแวะกินก่อน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ปรากฏว่าแม่งไม่ร้อนเลยแดกไม่ได้ ก็เลยเอาใส่ถุงกลับบ้าน เนี่ยขนาดนี้เติมน้ำลงไปเท่าตัวยังเค็มที่หาย ไม่รู้ว่าเค็มเพราะบะหมี่ที่กูใส่ลงไปหรือไงเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย นี่แดกไม่ได้เลยเค็มชิบหายเลย เจ้านี้ มันเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวปลา แล้วนี่เป็นเกี๊ยวกุ้ง แป้งแม่งหนา มันเพิ่งเปิดได้เดือนหนึ่ง มันเอาฉันน่ะ หลายๆคลิป ที่ฉันทวงเงินจากที่ฉันซื้อของใน TikTok แล้วก็ไปลงแล้วบอกว่าฉันนิสัยไม่ดีสั่งของแล้วชอบขอเงินคืนก็เป็นอย่างนี้มึงขอคืนหรือเปล่าล่ะ111 บาท ถ้ากูไปซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นตีเป็นซองละ8 บาทแต่แบบนี้เครื่องปรุงอ่ะกูได้ตั้ง15 ซองดีๆ อันนี้มาแล้วเนี่ยมึงดูสิเนี่ย แล้วกูแดกไม่ได้มันเละมันหักอย่างเงี้ยมึงแหกตาดูไหมล่ะ มึงเอากูไปโพสให้คนด่ากูไอ้สารเลวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ มึงไปโพสเนี่ยมึงได้ยอดวิวไงคนดูมึงเต็มเลยคนดูมึงเป็น10 ล้านแล้วก็เข้าไปด่ากู1 ล้าน แต่มันหารู้ไหมว่ามันเละอย่างเงี้ย มาดูสิ แดกไม่ได้ด้วยเค็มชิบหาย เนี่ยให้ดูเลย เนี่ย แล้วมาหกใส่เพิ่มอีก เนี่ยหกใส่เพิ่มอีกเห็นไหมป่ะ แหกตาดูเนี่ยเละแดกไม่ได้เลยเห็นไหมป่ะ แหกตาดูค่ะ ก่อนมึงจะเอากูไปโพสให้คนเข้ามาด่ากูมึงต้องรู้สิ เงินกูหายากกว่าจะได้สักบาทกูไม่ได้ไปโกงเข้ามา แล้วมึงดูซะเนี่ยกูแดกไม่ได้อ่ะ111 บาท111 บาทกูซื้อเซเว่นได้ตั้ง15 ซองแบบมีเครื่องปรุงด้วย อันนี้แดกไม่ได้เลยเค็มปีเลยเมื่อกี้ จะต้องผสมน้ำร้อนลงไปเนี่ยคุณผู้ชมดูเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่ก่อนเดี๋ยวพัง เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ย เละอย่างเงี้ยจะกินยังไง ดูเส้นเนี่ยจะกินยังไงคุณผู้ชมดูเส้นมันเละอย่างเงี้ย อันนี้แม่ไม่ได้ต้มเลยนะแม่เอาที่แบบ ที่มันใส่มาอย่างเงี้ย เพราะมันต้มไม่ได้อยู่แล้วมันเละอ่ะ ก็ใส่มาใส่ลงมาในน้ำนี่เลยแล้วก็เค็มชิบหายแดกไม่ได้อีกก็เลยใส่น้ำร้อนเติมมา กินไม่ได้เลยอ่ะ ร้านเฮียนเนี่ยกินไป340มีแก้ควย2แก้วด้วย คือทุเรศมากทำไม่อร่อยไม่ร้อนเค็ม ขนาดก่อนต้มแม่ใส่น้ำเพิ่มไปยังเท่าตัว ใส่น้ำเพิ่มลงไปตั้งเท่าตัว นี่ไงมันมีเส้นปลาเย็นตาโฟนี่ มันชอบเอาแม่เนี่ย เอาไปพาดหัวข่าวให้คนเข้ามาด่าแม่ว่าแม่สันดานไม่ดี แม่เนี่ย สั่งของแล้วชอบขอคืน ก็คุณผู้ชมดูเสร็จเนี่ย มันโพสต์ขายว่าเป็นบะหมี่เปื่อยไวๆไม่มีเครื่องปรุง แล้วก็ไปดูใน Lazada Shopee เขาขายแค่67 บาท อีเหี้ยนขายต้อง111อันนี้ติ๊กต็อก แต่เขาคืนเงินให้แม่100นะ บอกว่าส่งคืนมาเว้ยส่งไปส่งมา คืนเงินกูมาก็จบแล้ว เสียเวลากู มันคืนเงินให้แม่100เนี่ยจงใจมาทำให้ดูเลย มึงแหกตาดู เนี่ยมันแดกไม่ได้มึงแหกตาดู แหกตาดูซะ ที่มึงเอากูหลายๆคลิปไปรวมกันแล้วไปพาดหัวให้คนเข้ามาด่ากูอะ เพราะคนดูเยอะมันได้ตังค์อะ ไปเรียกแม่บ้านมาไปกินดีกว่า มันเยอะโทรเรียกแม่บ้านไปกิน ให้แม่บ้านไปกิน ยังร้อนอยู่ พี่มาก๋วยเตี๋ยวไปกินแล้วก๋วยเตี๋ยว มีกี่ร้อน ทำไมยังไม่มา แม่บ้าน นางไม่อยู่เหรอ ทุกทีเรียกนางมาเลยนะ คราวนี้นางยังไม่มา ทุกทีเรียกนางมาเลยวันนี้ทำไมเรียกนางยังไม่มาหรือว่านางยังยุ่งอยู่ สงสัยกำลังยุ่งอยู่ มาละ เปิดประตูเปิดประตูเลย เอาเข้ามามันร้อนเพื่อนเลย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เอาชามมาคืนร้อนๆไปกินก่อนมีกุ้งของพี่เอสุภชัยผู้จัดการดาราก็ให้แม่มา ให้แม่บ้านไปกิน มีกุ้งของพี่เอสุภชัย มีกุ้งของพี่เอสุภชัยไงแล้วก็ โปะอ้าไปให้มันดูน่ากิน เพราะว่าโลหนึ่งพี่เอสุภชัยเขาขาย350ที่เขาตั้งชื่ออะไรทะเลไม่ใช่นางฟ้าอ่าวไทย แกะแล้วด้วย ฉันเลยโปะหน้าไป ก็เป็นแบบ มาม่าต้มยำกุ้งกุ้งตัวโตๆน่ากินเลย ให้นางไปก็ให้ดีๆนะ แต่ว่ากุ้งที่โปะหน้าไปในนั้นน่ะ ก็ประมาณ200 บาทแล้วอะฉันแกะให้ด้วยแกะเปลือกให้ด้วย เมื่อคืนเนี่ยแกะก่อนไปแช่เนาะ แกะพอดีดึงประตูมาแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าจะเอาขยะไปทิ้งด้วยไง ชิบหายแล้วก็เห็นพวกพม่ามันมาเสพ ยาเสพติดตรงนี้3 คนกลัวชิบหาย กลัวมันเข้ามาฆ่า พอเราปิดไฟหมดแล้วเราเหลือประตูครึ่งหนึ่งอะ ใจหายหมดเลย แกะได้ครึ่งเดียวไม่เอาดีกว่ารีบล้างมือแล้วก็รีบล็อกประตูอะไรแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นยังมีอยู่ในตู้เย็นอีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าไม่เอา กลัวมันเข้ามาแล้วมาฆ่าเราไง มันเสพยาเสพติดอยู่ตรงเนี้ย ตอนนั้นมันประมาณ 6:30 อ่ะ แม่ก็เลยไม่เอาเลย อันนี้เฉาก๊วย ถ้ามีห้องพักอยู่เนี่ยเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวา แม่เลยบอกว่าไปกินก่อนร้อนๆกินก่อนกินเสร็จแล้วชามค่อยมาให้ทีหลัง ไปกินให้เสร็จก่อน นี่ อันนี้ไข่ปลา กลัวมันเสีย ช่วงนี้ต้องระวังอหิวาตกโรค กระดิ่งนี้ฉันซื้อมาจากเขากระโดงอ่ะ จำได้ไหมเธอดูฉันหรือเปล่าที่วันนั้นฉันจุดธูปได้10 อันน่ะ นะจากเขากระโดง ฉันซื้อจากเขากระโดง2 อัน600แล้วก็มาติดประตูห้างละอัน หน้าหนาวเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าคอเราจะแห้ง คอเราจะแห้งเดี๋ยวฉันจะให้เธอดูกระดิ่งฉันนะ พอล็อกประตูแล้วตอนนางมาเข็นรถไปแล้ว ฉันบอกให้นางกินก่อนเดี๋ยวมันอืดหมด เนี่ยอันนี้ไงที่ว่ามีรูปครุฑไงเนี่ยที่ฉันซื้อมาจากพระพุทธรูปที่ใหญ่นะฉันเช่ามาบูชาแล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็น พญานาคไงเห็นไหม นี่เห็นไหมอันนั้นเป็นรูปครุฑ แล้วเวลาเปิดประตูมันก็จะดังเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นรูปช้างเห็นไหมป่ะ299เนี่ย นี่ ครุฑอันนี้รูปช้าง พอคนมาจับประตูมันก็จะดังไง แล้วฉันอะ เมื่อวานเนี่ยชิบหาย เอ้ยประตู บ้านนี้กูไม่ได้ล็อก มุ้ยตายห่า ฉันไม่ได้ล็อก ตอนเช้าฉันก็เลยลองดูเอ้าชิบหายกูไม่ได้ล็อก ตอนที่ไรเดอร์ของพี่เอเข้าของมาให้ไงพี่เอสุภชัย เอาอาหารมาให้ไงแล้วก็ฉันใช้ไปซื้อข้าว แล้วฉันไม่ได้ล็อก คืออมรินทร์ทีวีไง ไอช่อง YouTube อะ ช่องออนไลน์เขาไปเอาคลิปหลายๆอันที่แม่โทรทวงเงินขอเงินคืนเมื่อสั่งของไปแล้วไม่ตรงปก เอาไปลง3 คลิปแล้วให้คนเข้ามาด่าแม่ แล้วคนดูเป็น10 ล้านเลย แล้วเขาได้ตังค์ไง คนด่าฉันเป็นล้านเลย ว่าฉันสันดานไม่ดีซื้อของเราเปลี่ยนเอ้า คือมึงดูฉันเนี่ยบะหมี่อะ เละตุ้มเป๊ะอย่างนั้นน่ะ111 บาทกูซื้อจากเซเว่นกูได้ตั้ง15 ซอง ซื้อเซเว่นได้ตั้ง15 ซองมีเครื่องปรุงด้วยอันนี้เปื่อยๆวันที่ผลิตหมดอายุไม่มียี่ห้อก็ไม่มี แต่มันลงโฆษณาใน TikTok มันลงว่า มีเปื่อยไวๆ แล้วมาละเละยังไงจะกินยังไง แย่มากเลยนะสั่งของออนไลน์เนี่ย นี่สหัสวัตร ลูกถามโดนด่าพรรคประชาชนพม่าแล้วรัฐบาลเป็นใคร ยื่นเงินให้รัฐบาลเมียนมาปี 9,000 ล้านเหรอปีไหนอ่ะ ไปให้มันทำไมอ่ะรัฐบาล ให้มันทำไม รัฐบาลให้พม่าทำไม คนไทยยังไม่มีจะแดกเลยไปให้มันทำไม นี่กำลังอ่านอยู่ เห็นแล้วเปล่าสุกาวสันเนี่ยแหกตาดู ตำรวจเรียกอินฟลูเอนเซอร์ที่ร่วมวงเล่าแบงค์เรสเตอร์ในงานเปิดร้านขายปุ๋ยที่จันทบุรีสอบสวนส่วนสาเหตุการเสียชีวิตคาดรู้ผลไม่เกิน15 น.นี่มันยังไม่บ่าย 3ไง